หัวหินได้เปิดศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 16 กันยายน 2514 ที่ชั้น B ของศูนย์การค้าบูพรหัวหิน นายสุวัฒน์ ลิปตะพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และดร.พัลลภ สิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และร่วมกันตัดริบบิ้นเปิดศูนย์ พร้อมทั้งเข้าเยี่ยมชมการให้บริการของศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายวีระศรีวัฒนตระกูล อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประยงจันทเต็งนายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการที่มีงานให้บริการ ณ ศูนย์บริหารภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารบริษัทหัวหินเอ็กเซสจำกัด แขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีเปิด โดยมีนางกัญญารัตน์นินอ่อน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบริษัทหัวหินเอ็กเซสจำกัด ได้แสดงเจตนารมณ์และความร่วมมือของความพร้อมในการจัดตั้งศูนย์บริหารภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์บริหารภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบริษัทหัวหินเอ็กเซสจำกัด เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2514 ที่ผ่านมา พร้อมจัดตั้งศูนย์บริการร่วมขึ้น ศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งอยู่ที่ชั้น B ศูนย์การค้าบูพรหัวหิน วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ด้านการปฏิรูปการบริหารจัดการภาครัฐ และการส่งเสริมบทบาทของภาคเอกชน และชุมชนในการให้บริการสาธารณะที่ตรงกับความต้องการของประชาชน เพื่อประโยชน์สำหรับประชาชน ผู้ประกอบการ และนักท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และพื้นที่ใกล้เคียง ให้สามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้โดยเร็วสะดวก ถูกต้องและได้มาตรฐานณจุดเดียว เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานราชการกับประชาชนในท้องถิ่น และนักท่องเที่ยว ซึ่งแบ่งจุดบริการออกเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 ณ ศูนย์บริหารภาครัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ ส่วนที่ 2 ที่ทำการไปรษณีย์สาขาย่อยบูพรหัวหิน บริเวณประตูทางออกลานจอดรถ B1 ชั้น B ศูนย์การค้าบูพรหัวหิน